สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเบิดทุกท่านเด้อครับเด้อ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วครับมื้อนี้ก็คือเก่าละพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็อยู่น้ำห้วนน้ำสวนเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้เวลา สี่โมงครึ่งครับพี่เขาห้าโมงพ่อใหญ่สายก็อยู่น้ำสวน กรีดยางครับกรีดยางยามมื้อเว้นครับพี่น้องเอาแต่หัวค่ำเพราะว่าย่านฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ เออเหตุการณ์มันบ่ปกติครับพี่น้องฝนมันยังบ่ทัน เอ่อนั่นเถื่อยังบ่ทันเอื้อนเถื่อมันยังสิมาอีกอยู่ช่วงว่าหกทุ่มครับเบิ่งพยากรณ์อากาศครับพี่น้องเดี๋ยวพยาสายกรีดยางแล้วก็ช่วงสี่ห้าทุ่มก็สิมาหยอดน้ำกรดเด้อครับเด้อ นั่นล่ะครับพี่น้องพยาสายสิมากรีดยางพี่น้องเบิ่งเด้อ ก่อนเบิ่งพยาสายกรีดยางครับพี่น้องเด้อ กดบักกระดิ่งพยาสายเด้อครับ เออกดบักกระดิ่งบักกะโลงพยาสายเด้อครับเด้อ แล้วครับพยาสายก็ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพญาสายกับอยู่น้ำห้อน้ำสวนนี่แหละครับ นี่ครับอันนี้ก็ขั้นแรกก็ลอกออกเท่ากันครับพี่น้องลอก ลอกไปน้ำครับพี่น้องมันเป็นลิ้น นี่แหละครับพี่น้องเด้อบ่ต้องซีเรียสเด้อพี่น้องกรีดยางครับ เอาครับนี่ว่าเป็นหยังยังไงครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องพญาสายก็กรีดไปตามนี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็ได้ยางกระจิต วันนี้เป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะมันก็เฮาก็ได้รีบได้เขียวกรีด ญาติฝนครับญาติฝนครับพี่น้องบ่ได้ คันบ่กรีดก็บ่ได้ครับเออมันก็ถ้าก็บ่ได้อีหลีแหละครับพี่น้อง หน้าฝนฝนตกแล้วก็ต้นเปียกก็กรีดบ่ได้ครับพี่น้องคันกรีดแล้วแล้ว ฝนมาหำมาสะล่าง เอ่อกระโปงยางครับกระป๋องยางนี่ก็ ละลายทิ่มเบิดครับพี่น้อง สำหรับครับก็เห็นคลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจพ่อใหญ่สายด้วยครับเด้อพ่อใหญ่สายกับคนหัวคนสวนคนอยู่กับบ้านคน เอ่อบ้านบ้านคนตาสีตาสาเด้อพี่น้องเด้อหากินหาอยากอยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่แหละครับ เออบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงค่ำค่อยค่อยลอยแรงครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็ เอ่อเกี่ยวกรีดเกี่ยวเอาครับพี่น้องเด็กๆหาสี่หาทุ่มก็ เอ่อมาเอ่อหยอดน้ำกรดแล้วครับพี่น้องนี่แหล้วครับบริเวณ สวนบ้านพ่อใหญ่สายสวนยางพ่อใหญ่สายก็ได้ แล้วครับ เนี่ยหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องได้หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว ขึ้นล้อมแหลมแล้วครับพี่น้องก็บ่ฮกปานใดเดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็สิได้ตัดอีกอยู่ครับ อีกจักอาทิตย์ก็สิตัดแล้วครับพี่น้องก็แล้วครับ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกเล็กๆน้อยๆครับอย่าลืมบักกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อบักกระดิ่งบักกะโลงครับผมหวัดดีครับ